มาพี่น้องเบิ่งแหน่ ดอกจานแหม โอ้ ดอกคูณ เหลืองอร่ามเลยพี่น้องเอ้ย พุ้น เหลืองอร่ามงามตาเลย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่งติล่ะ ไล่มาเรื่อยๆ โอ้ ดอกคูณ โอ้ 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 งามบ่พี่น้อง ดอกคูณ เต็มเลย ศาลาไทยเด้นี่ นี่ศาลาไทย ศาลาไทย นี่ เบิ่ง นี่หลังหนึ่ง นี่ เต็มกับดอกคูณเลยพุ้น นี่ศาลาไทยหลังหนึ่ง โอ้ โอ้ ดอกคูณอยู่เทิงนี่ ศาลาไทยหลังที่สอง ศาลาไทยหลังที่สอง มา นี่ หลังที่สามเด้นี่ ศาลาไทยพี่น้อง นี่ หลังที่สาม หลังที่สี่พุ้น เห็นบ่ เรียงกันไปเลย ศาลาไทย สอดปุ๊ดฮอดพุ้นเลย ศาลาไทย โอ้ ศาลาไทย โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ศาลาไทย หว่างเขานั่งแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ หว่างเขานั่ง ศาลาไทย ดึบเข้ามานี่ก็พู้น ดอกคูณ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ให้เบิ่ง โอ้ พี่น้อง ดอกคูณเหลืองอร่ามงามตา แต่ละต้นใหญ่เอ้ย เป็นตาหน่าย คักบ่พี่น้อง ดอกคูณ เห็นไปนี่ซอตรงนี้ โอ้ ศาลาไทย <laughs> ศาลาไทยสิไปพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย หลังละบักหลายหมื่นอยู่ คักแฮงอยู่ว่าพี่น้องเอ้ย เท่านี้ล่ะพี่น้อง จักสิถ่ายหยัง เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายใหม่ ขอบคุณเด้อพี่น้อง มักกดไลค์กดแชร์ให้แหน่ สวัสดีครับ